สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้องครับผมครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้กับบ่ท่านได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินไสเนาะครับเนาะ มื้อนี้กับพาพี่พี่น้องมาเบิ่งอ่า ทงไห้ทงหน้าวิถีอีสานเฮาครับพี่น้องครับผมครับมื้อนี้มาอัปเดตพี่น้องครับผมครับสำหรับน้ำท่วมเนาะครับเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องครับผมครับปีนี้เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยคือคักคือแน่แต่พี่น้องครับสำหรับทงไห้ทงหน้าวิถีอีสานเฮาพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ารุนแรงพี่น้องครับในรอบเกือบ จะสามปีบ่พี่น้องครับผมครับหลังจากที่เอ่อ ครั้งล่าสุดที่เราเคยเจอนั่นก็คือพายุโพดุลเนาะครับเนาะ ที่เขามาที่ท่วมอ่า เถียงให้เถียงหน้าเฮาพี่น้องครับท่วมให้ท่วมหน้าพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งพี่น้องครับที่มีแนวโน้มที่พี่น้องครับที่จะรุนแรงกว่าโพดุลเนาะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้น้ำนี่ได้นูนขึ้นมาแล้วพี่น้องครับผมนูนขึ้นมาถึงทงไห้ทงหน้าวิถีอีสานเฮาพี่น้องครับผมเบิ่งในพี่น้องเอ้ย สาปูสาปลาเฮาตอนนี้คือน้ำท่วมแล้วพี่น้องครับผมครับนี่พี่น้องโอ้ยพี่น้องครับผม เบิ่งพี่น้องครับอันนั้นสาปลาดุกเฮาเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่าปลาเนี่ยออกไปเบิดหรือยังเนาะครับเนาะ เบิ่งพี่น้องครับน้ำนี่นูนขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็ได้ก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งพี่น้องครับอยู่ที่ทงไฮทงนาเฮานึงเนาะ อ่าทางพุ่นกับแม่ทิพย์แม่พ่อสมบูรณ์แม่ลุงฝนแน่กะตอนนี้กำลังจะย้ายสิ่งย้ายของพี่น้องครับขึ้นที่สูงเนาะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้น้ำห้วยคะค้างเฮาตอนนี้ก็คือล้น อ่าตะลิ่งพี่น้องครับผมล้นตะลิ่งขึ้นมาอยู่ที่อ่าก็คือล้นออกมา น้ำอ่าให้น้ำมะนาวเฮาพี่น้องครับผู้ใดที่อยู่ใกล้ห้วยคะค้างเนี่ยคือต้องได้ย้ายของพี่น้องครับขึ้นที่สูงเลยล่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ เบิ้งพี่น้องครับผมครับตอนนี้น้ำก็คือเออนูนขึ้นมาพี่น้องครับอุ้ยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยปลาเฮาเนาะครับเนาะ คิดว่าคงจะไปเบิดละละพี่น้องครับผมครับ เบิ้งพี่น้องครับผมครับน้ำนี่ก็ ระดับนี่ก็ประมาณเพียงหัวเข่าพี่น้องครับผมครับคำว่ากลัวเนาะครับเนาะ อยู่สระพุ่นก็น่าจะเรียบร้อยพี่น้องครับผมครับผมเอ้าเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะสำรวจเบิ้งพี่น้องครับผมสำหรับ สถานการณ์ล่าสุดพี่น้องครับสำหรับน้ำนะครับเนาะก็คือตอนนี้นี่เพิ่นว่ามีแนวโน้มที่จะ ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องครับเพราะว่าเอ่อน้ำอยู่ที่แกงเรื่องจานนี่ก็คือล้นสปริงเวย์บอกพี่น้องครับหรือว่าจังใดเลยพี่น้องครับมันขาดพุ่นละพี่น้องเพิ่นว่าเพราะว่าน้ำหลายคักนะครับเนาะในเมืองสารคามเฮาก็ น้ำท่วมพุ่นละพี่น้องครับผมเพราะว่าน้ำจากเอ่อ แกงเรื่องจานนี่เข้าไปท่วมในเมืองสารคามพุ่นละพี่น้องครับผมแล้วก็ล้น กลับมาหาเฮานะครับเนาะเบิ่งพี่น้องครับผมครับนี่ ตอนนี้ควายเฮาก็ย้ายขึ้นไปพุ่นละพี่น้องครับเข้าไปในบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับผมครับน้ำก็คือ เริ่มเออขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องครับผมครับเมื่อนี้ ก็เลยได้พี่น้องเบิ่งสถานการณ์ล่าสุดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ย่านมันท่วมคอกควายพี่น้องครับก็เลยย้ายพวกออกไปพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยัง บ่ถึงพี่น้องครับแต่ว่ากับปิ่มๆมาละพี่น้องครับผมครับนี่ เพราะว่าคอกควายเฮาเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่าอ่าคอกงัวเนาะครับเนาะเพราะว่าคอกงัวเฮาก็ยังว่าได้ถมดินขึ้นจักหน่อยอยู่ได้พี่น้องเบิ่งพี่น้องครับเถียงเฮาน้ำจะจุ อ่า ตารางเถียงแล้วพี่น้องครับผมนี่ โอ้ยพี่น้องครับผมครับเออขึ้นมาเบิดพี่น้องครับผมตอนนี้พี่น้อง เบิ่งครับผม โอ้ แล้วก็ปีนี้เนี่ยคิดว่าจะรุนแรงกว่าเพราะว่าเป็นอย่างพี่น้องครับน้ำ อยู่หึงพี่น้องครับแล้วก็มาตั้งหัวปีพ่อพี่น้องครับสำหรับน้ำท่วมอ่าที่เขาท่วมทั้งหน้าพ่อดำนี่ก็เป็นเดือนกว่าได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับผม เป็ดไก่กับบ่มีหอนหมองอยู่แล้วพี่น้องครับนี่ก็ได้อาศัยโน่นนี่อยู่แต่ว่าบ่รู้ว่า เอ่อบ่น่าจะเกิดอีกสองมื้อพี่น้องครับน่าจะท่วมเบิดพี่น้องครับบริเวณแถวนี้นะครับเนาะ โอ้ยคักแน่หลายพี่น้องครับผมครับปีนี้ แต่ว่าไข่แน่พี่น้องครับผมครับอ่าทั้งนี้นี่คอกงัวเฮานี่อยู่สูงขึ้นมาจากหน่อยหนึงนะครับเนาะ อ่าพ่อสมบูรณ์สวัสดีครับผม เป็นไงพ่อสถานการณ์น้ำเฮาปีนี้คิดว่าสิรุนแรงกว่าเมื่อสองปีที่แล้วบ่
โอ้ยย่านเรือยื่นเนาะ
ย่านกลัวเนาะพ่อเนาะเพราะว่าน้ำก็คือเออขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้ บ่รู้ว่าจะห้อยคอกงัวบ่เนาะพี่น้องเอ้ยครับว่าคอกงัวนี่พ่อสมบูรณ์ขึ้นยากทันทีเลยนะพ่อเนาะ เพราะว่าบ่รู้ว่าสิเอางัวไปใส่พี่น้องครับผมครับ เออ น้องฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟ้าวิถีอีสานค่ะ
ครับผมครับทางนี้กับแม่ทิพย์สวัสดีครับแม่
โอ้ยเบิ่งมือเนี่ย
ครับผมกำลังเก็บสิ่งเก็บของกันเนาะแม่เนาะช่วงนี้เนาะ
มีแต่ กำลังเก็บของขึ้น
เอ อพี่น้องเอ้ยสิว่าจังไดพี่น้องครับตอนนี้ก็ ง่ายสิ่งง่ายของพี่น้องครับขึ้นที่สูงพี่น้องครับครับตอนนี้ เมื่อเบิ่งนะพี่น้องครับล้นขึ้นมาเรื่อยพี่น้องครับ พี่น้องเฮาชาวบ้านเฮาตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนเลยล่ะพี่น้องครับผมเพราะว่า เอ่อน้ำช่วงนี้เนี่ยกำลังขึ้นมาเนาะครับเนาะผู้เพิ่นมีให้มีนาอยู่เลาะห้วยข้างๆหรือนี่ก็ท่วมเบิดเลยล่ะพี่น้องครับผม เบิ่งนะพี่น้องครับระดับน้ำก็ถือว่า ขึ้นมาเร็วพี่น้องครับผม เพราะว่าเมื่อวานนี่ยังไม่ได้ท่วมได้พี่น้องครับโซนทั้งนี้ ยังปกติอยู่พี่น้องครับครับแค่คืนเดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ป่าอยู่สาเฮานี่น่าจะออกเบิดแล้วเนาะน้องฟ้าเนาะ
นี่จ้ะตอนตอนที่
พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะป่าเฮา
บอกตอน ตอนที่ฝ่ายยังไปเห็นลูกปลานะ
ครับผม เห็นลูกปลาพร้อม
เนี่ย
โอ้ย สร้างว่าเถอะ นี่พี่น้องครับผมครับเนี่ย สาเฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> ซุ่มปลาดุกปลา ขาวปลาอย่างพี่น้องครับที่อยู่ซ้ายน้ำพุนขึ้นว่าน่าจะออกเบิดแล้วพี่น้องครับเพราะว่า ปลาพวกนี้เพิ่นก็จะออกไวอยู่แล้วนะครับเนาะพวกปลาขาวปลาพวกปลาขาวตะเพียนพวกปลาขาวซอยพี่น้องครับ พอมีน้ำเนี่ยพวกกับไปน้ำน้ำปลาหลาดแล้วพี่น้องเอ้ยผมว่า อืมเมืองนะพี่น้องครับผม
เรือไผวะ ที่จังเรือห้างไผ
<laughs> แต่ว่าต้นเขานี่เป็นยังไงบู้พี่น้องครับเขาพ่อดำทั้งนี้ก็ได้ไปตลอดบ่เนาะเพิ่นว่าพี่น้องเพราะว่าทั้งพุ่นนี่เรียบร้อยเบิดแล้วนะครับส่วนทางใต้ที่เขาไปใส่ด่างไปใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ คือเรียบร้อยเลยเพิ่นว่าพี่น้องครับ เอ้ยพี่น้องครับผมครับ เดี๋ยวให้ไปเลาะเบิ่งเลาะเถียงก็แล้วน้องฟ้าเนาะ บ่รู้ว่าน้ำตอนนี้ขึ้นฮอตเอ่อใสแล้วพี่น้องครับครับสำหรับเถียงอาที่
มองเคียงฝักไปอ่ะ
อืมไปไหนครับ
มันมันขึ้นมันสูงไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วเตี้ย
กำลังสิโจมแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อีกจังน้อยก็โจม
อืมเพราะว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้ก็คือ กำลังที่จะไหลลงมาเรื่อยๆพี่น้องครับจะมาท่วมเพราะว่าอ่าส่วนพื้นที่เฮานี่ก็ถือว่าครับน้ำไหลดีก็ถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำเลยก็ว่าได้พี่น้องครับครับตัวนี้ก็ได้ เพราะน้ำของข้างก็คือพยายามที่จะ หนุนขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นมีหม่องระบายถามว่ามีหม่องระบายบ่มีพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นกระดูดออกชี่เนี่ยก็เต็ม steam ขึ้นกันพี่น้องครับผม ว่าสูบน้ำออกจากหอยข้างๆเข้าก็คือดูสูบลงซี่แต่ว่าอย่าลืมว่าช่วงนี้น้ำซี่ก็ไหลให้กันพี่น้องครับผม แล้วก็ ข่าวด่วนข่าวล่าสุดนี่เพิ่นก็ว่าทางเขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็จะปล่อยลงมาแบบเต็ม steam คือกันพี่น้องครับเพราะว่าน้ำก็ก็คือล้นเอ่อ ว่าไงว่าเต็มความจุเลยล่ะพี่น้องครับล้นเต็มความจุเลยพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ได้ เพิ่นว่าจะปล่อยเท่าไหร่พี่น้องครับห้า ห้าสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรพอละพี่น้องครับผมครับบัดนี้น้ำออกมาเต็ม steam คือกัน ก็คือตอนนี้เขาก็คือเป็น ต้องอ่าเตรียมตัวให้พร้อมพี่น้องครับต้องเฝ้าเก็บ สิ่งเก็บของขึ้นที่สูงด่วนเลยล่ะพี่น้องครับผมครับตอนนี้เขา เพราะว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้ก็คือมีความ อ่า รุนแรงพี่น้องครับมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องครับนี่เออขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ถมขึ้นมาหลายเติบได้ไหมครับหลังจากที่เอ่อปีก่อนนี่คือพ่อสมบูรณ์ได้เอาเรือมาจอดอยู่พี่พี่น้องครับก็ถมขึ้นมาอีก เอาดินเอายางถมขึ้นมาอีกแต่ว่าก็ บ่รอดคือเก่าพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ได้พูดนะ อืมเบิ่ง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 พี่น้องครับพูดนะ ปลากระไดพี่น้องเอ้ย มึงไง มองไงว่าคำอยากกินปูกินปลาบ่ได้มาหากินไก่พี่น้องครับผม นั่งเอาอยู่เทียงนี่ละพี่น้อง เออ สิ่งของเฮาพี่น้องครับผมตอนนี้ เรียบร้อยเบิดพี่น้องครับเพราะว่ามันมันกะ อันนี้น้ำอยู่นี่มันเตือนได้พี่น้องครับผมเพียงหนาแข้งไปได้พี่น้องครับเนี่ย อันนี้นายท่วมถึงใสพี่น้องครับนะคำถึงหัวเตียงก็เรียบร้อยอีกพี่น้องครับผมเนี่ย เออ เบิ่งพี่น้องครับท่วมไปเบิดพี่น้องครับเต็มห้องของน้ำมับเลยพี่น้องครับตอนนี้ สถานการณ์น้ำพี่น้องครับผมครับบ่อยากจะพากละพี่น้องครับผม ตอนนี้กำลังสิ เอ่อเก็บสิ่งเก็บสองขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะเพราะว่า คือผมได้บอกไว้ที่แรกพี่น้องครับระดับน้ำก็คือมีแนวโน้มพี่น้องครับที่จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าสูบก็ตามพี่น้องครับเพราะว่าน้ำที่ไหลลงมานี่หลายกว่าที่เขาสูบออกไปอีกพี่น้องครับ มึงนะ เออ คือป่าอยู่ในสานี่เพิ่นว่าแม่ที่ว่าบ่ต้องห่วงเลยพอเก็บสิ่งเก็บของขึ้นอัน <laughs> ที่สูงอย่างเดียวมันว่าพี่น้องครับตอนนี้ นี่ละครับพี่น้องครับผมครับก็คือสถานการณ์ล่าสุดพี่น้องครับเรียบร้อยพี่น้องครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนพี่น้องเอ้ย เอ้า เดี๋ยวพี่น้องครับขออนุญาตพี่น้องเอ้ยบัดนี้เขาสิเก็บสิ่งเก็บของขึ้นก่อนพี่น้องครับรถเรือพี่น้องครับเมื่อกี้นี่ก็เพิ่งเอารถไถขึ้นไปพี่น้องครับผมครับ ก็จะมีมอไซค์มีอย่างก็จะเอาขึ้นไปแล้วน้องฟ้าเนาะ เออแต่ว่าน้ำช่วงนี้นี่ก็คืออ่าหลักๆลุยน้ำแล้วต้องทำความสะอาดไปล้างดีๆแล้วน้องฟ้าเด้อ เพราะว่า น้ำมันก็จะมีมันก็มาพร้อมเชื้อโรคแล้วพี่น้องครับนี่ก็ได้ มีของเฮาพี่น้องครับผมครับ มึงนะ โอ้ ขนาดว่าถมขึ้นมาไม่ได้หน่อยนะมึงเนาะ
นั่นก็จากประเพณีลาว
นี่นะคุณ อ๋อง่ายว่าจะกินปูกินปลาจะกินแถวนี้เลยล่ะพี่น้องเอ้ย
ตำรวจภูธรภาคห้าขอชี้แจงว่า ในเมื่อเกิด
บัดนี้เรือลุงศรีพ่อสมบูรณ์นี่มันสิบ่ได้ง่ายกว่าพ่อลุงศรีเขาพ่อเอ้ย
สามตุลาคมหกห้า มีปริมาณน้ำจำนวนหลายเอิดท่วมเข้ามาน้ำแกงมาแล้วน้ำแกงมาแล้วแล้วก็ไหลด้วยความรวดเร็วนะครับเข้ามาท่วมพื้นที่อาคารที่
ตรงนี้ คุณล่ะพี่น้องครับทางนี้อยู่เพื่อกับประกาศที่กัน เนี่ยท่วมกันเบิดพี่น้องครับครับนี่แต่ว่าเออใครเนี่ยทางนี้ท่วมสูงอยู่
ทำการของตำรวจภูธรภาคห้า
แต่ว่าคุณพ่อครับผมขอสัมภาษณ์แน่
และก็อาคาร บ้านพักข้าราชการตำรวจภูธรภาคห้า
เป็นไหนคิดว่ามีโอกาสมีแนวโน้มที่น้ำจะขึ้นมาท่วมบางนี่นี่มีบ่
นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ดำเนินการขนย้ายพี่
ทราบเบิ่งสถานการณ์ตอนนี้
ย่านบ่เหลืออยู่
น้องครับ ขนย้ายสิ่งของซอยกันบริษัทต่อไป
บ่เรือ อืมเพราะว่า ระดับนี้ก็ระดับนี้ก็สูงประมาณ
ทรัพย์สินต่างๆของทางราชการที่มีความสำคัญ
จัก ห้าสิบเซนได้บ่ประมาณจักสามสิบเซนได้บ่
และก็มีมูลค่าไป
ได้อยู่
ให้ขึ้นไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วเช่นรถโรงครัวสนาม
อืม พี่น้องเอ้ย
ทรัพย์สินทางราชการต่างๆร่วมทั้งรถยนต์ของ
ถ้าเกิดว่าถ่วงกันมานี่พ่อสมบูรณ์ขึ้นนักเลยพี่น้องครับง้อเฮานี่ที่จักที่ไปอยู่ใส่พี่น้องครับผมครับตอนนี้ก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็คือ
ทางราชการที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ซึ่งกันมีจำนวน ร้อยยี่สิบแปดคัน
ภาวนาแล้วพ่อสมบูรณ์เนาะ
ได้ครบทุกคันแต่เนื่องจากรถคันดังกล่าวอยู่ในสภาพใส่การบ่ได้ครับที่ยู่ก็ยากมันต่อไปยู่ก็ว่าท่าน
ภาวนาว่าอย่าให้ขึ้นฮอดพี่เถอะเนาะพ่อเนาะ คำฮอดห่างกันยังพ่อว่าอยู่แต่อย่าฮอดพี่เถอะ คำฮอดพี่นี่ขึ้นนักเลยไม่ต้องไปได้เฮา
ไม่มองไปแล้ว
แล้วก็ได้จากการประเมินครับค่าซ่อมแซม
เออพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวเฮาง่ายสิ่งง่ายของถึงก็นอนไปเนาะ
นะครับ
จ้ะ
เอาเอาติดตามกันพี่น้องกันเฮาโอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวนี้กำลังซิงเมียนซิงเมียนของพี่น้องครับตอนแรกว่ามันจะบ่ขึ้นมาฮอดพี่นะพ่อเนาะ
ก็น่า
ผม
แต่ว่าเบิ่งสถานการณ์เบิ่งแนวโน้มแล้วตอนนี้นี่
ง่ายแล้วบ้าน
มันต้องได้ย้ายพี่น้องครับผม
ง่ายขึ้นแล้ว
เดี๋ยวบุรีมันจะได้เข้าได้บ้านบ่ล่ะพี่น้องครับผมครับเพราะว่าเพิ่นประกาศแล้วพี่น้องครับครับตอนนี้น้ำกำลังมาพี่น้องครับมวลน้ำเนาะครับเนาะ กำลังจะเข้ามาพี่น้องครับผมครับนี่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ของก็ได้ พี่น้อง ตูตีอย่างไงพี่น้องครับผมครับคนเป็นคนแล้วพี่น้องครับทีมงานทำมือนี้จังได คนนะพี่น้องครับผมกำลังกำลังกันนั่นพี่น้องครับกำลังคนขึ้น ตอนนี้กำลังย้ายสิ่งย้ายของพี่น้องครับเพราะว่าจะเป็นพวก คุถังกระมังแตกพวกตู้เสื้อผ้าพวกนี่อย่างละพี่น้องครับอย่างตัวแนวพี่น้องเอ้ยที่ตอนนี้ที่ เอ่อสถานการณ์น้ำนะครับเนาะที่ตอนนี้กำลังจะเพิ่มระดับขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องครับครับแต่ว่าพี่น้องครับโชคดี อย่างหนึ่งตอนนี้นะตอนนี้นะครับครับก็คือน้ำบ่ได้มาวืบบาทเดียวพี่น้องครับแต่ว่า ก็ทยอยทยอยพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นว่าวันที่นี่แหละพี่น้องครับนี่ อีกมือสองอีกประมาณมือประมาณมือนี่มืออื่นพี่น้องครับน้ำนี่จะพุ่งขึ้นมาเลยพี่น้องครับผมจะอันนั้นลงมาเลยพี่น้องปะนี้ ก็เลยเฮาต้องเฝ้า เก็บ สิ่งของขึ้นแล้วพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้ ว่าไงว่าง่ายของนี่น้ำทั้งพุ่นลูกฝนมาดีครับผม โว้ยไปทางไหนก็ยากน้ำเครื่องซักผ้าอยู่แล้วครับลุงฝนสิละคนมีลูกมีเมียเนี่ยอยู่ผู้เดียว
โอ้ยสิบโมงแล้ว
โอ้ยนายหลายพี่น้องเอ้ยเฮา อันนี้ก็ที่ง่ายขึ้นเบิดพี่น้องครับผมเพราะว่า รอบนี้พี่น้องครับผมผมเอ่อคิดว่าจากการเดาสถานการณ์แล้วนี่ ท่วมพี่น้องครับผมตรงนี้นะครับผมครับผมคิดว่าท่วมแน่นอนแต่บ่รู้ว่าจะขึ้นสูงส่ำใดแต่ว่า พื้นเถียงนี่คือว่าท่วมล่ะพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้ก็ จังเบิ่งสถานการณ์อีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าซุมจังซี่ก็ต้องได้ง่ายขึ้นที่สูงก่อนนะครับผมครับแต่ว่าก็บ่รู้ว่าชีวิตทำใดดอกพี่น้องเอ้ย ลำบากพี่น้องครับ บอกง่ายว่าเฮือนหลังนึงพี่น้องครับบางนี้กับบ้านเลขที่อ่า อ่าหลังนึงพี่น้องครับคนคลองนี่ก็เป็นรถที่กันพี่น้อง นะ พี่น้อง นี่เบิ้งครับผมมาเนี่ย ผมอยากกินหอยเชอรี่นี่นี่พี่น้องครับผม มีหอยโจบโหล่ะ ขึ้นมาพี่น้องครับมันก้อนในต้นนี่พี่น้อง เอ้ยโหล่ะ หอยเชอรี่พี่น้อง ต่อไปปลาชิ้นแลนอยู่บนหลับพี่น้องครับขึ้นนอนเพิ่งเสียงกับปลาอะไร เอาละเอาครับครับนี่ครับ ผลออกมาเรื่อยๆก็พี่น้องครับผมครับครับสิ่งของครับพี่น้องเอ้ย ตายครับ อย่างแน่
โอ้
มวยแหกแต่กระโปะขึ้นมาพี่น้องเลย
หึเขียนนั่นนะ
หืม
ขี้เข็บ
ขี้เข็บมีปะ
นี่เมื่อกี้ไตอ่ะ
ว้ายอันตราย
อยู่เพียไหม
ครับผมเดี๋ยวเราไปก่อนลูกจะหาไม้มาตีนั่นก่อน
ขี้เข็บน้อย
โอ้อันตรายดิ พี่น้องครับช่วงนี้นี่ต้องระวังเลยพี่น้องครับช่วงน้ำท่วมซี่นี่มันจะมีพวกสัตว์มีพิษพี่น้องครับทุกอย่างทุกแนวแหละเพราะว่าหนีน้ำมาพี่น้องครับเขาจะมายุงซี่น้องฟ้าเนาะ
จ้ะ
เอา นั่นก่อนพี่น้องเอ้ย เอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องครับ คักมันเนี่ยอันนี้เถียงนี่เถียงแรกนะครับเถียงพุ่นอีกคนนี้พี่น้อง <laughs> ประมาณแนวโน้มมันคือท่วมเป็นเบิดละพี่น้องครับเบิ่งแล้ว เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากที่วางเว้นพี่น้องครับเฮากะคนสิ่งขนของมาจากเถียงทั้งพุ่นเนาะครับเนาะเบิ่งเอาพี่น้องครับผมตอนนี้กะรับน้ำพี่น้องครับผมครับตอนนี้ขึ้นมาฮอดพี่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องครับผม โอ้ยมืดพี่น้องครับผมครับบ่ได้เอาไฟไฟเนาะครับเนาะบ่ได้ติดกล้อง กล้องบ่ได้ติดไฟครับผมครับนี่แหละพี่น้องครับระดับน้ำพี่น้องครับผมท่วมฮอดพี่แล้วพี่น้องครับผมตอนนี้นะครับผมครับ ล่าสุดพี่น้องเอ้ย ก็แนวโน้มก็คือว่าอะไรพี่น้องครับผมครับเรื่อยๆนะครับเนาะเอาเดี๋ยวจังไดเขาจะมาอัปเดตอีกทีนึงเด้อเด้อติดตามกันเบิ้งนะครับผมครับ สำหรับสถานการณ์น้ำไปได้อ่าคุณพี่น้องครับผมครับ น้องโก้กับพอดีมาช่วงหัวแรงพอดีน้องโก้สวัสดีครับผม
ครับผม
ไปได้ครับโก้น้ำเฮาทั้งนี้ไปได้
ล้นแล้วครับ
พี่น้องครับครับเนี่ยท่วมแล้วพี่น้องครับ
รวมมาหมดเลยครับนี่เอาเนี่ย
น้ำก็ดำ มีปลาป่ะโก้ นี่ น้ำใสดีพี่น้องครับนี่
แมนครับ
หาแท่งไหนได้กันเนาะ
ครับผม
น้ำไหลเข้ามาทั้งที่แล้วครับตอนนี้เอ้าเดี๋ยวติดตามกันอีกนึงพี่น้องครับสำหรับ น้ำนะครับเนาะมาคืนนี้เถียงหาเฮาจะรอดบ่พี่น้องครับนี่ น้ำเออขึ้นมาพี่แล้วอ่ะติดตามกันพี่น้องเอาพี่น้องครับผมครับบัดนี้เฮามาเปิดอัปเดตสถานการณ์พี่น้องครับสำหรับน้ำท่วมนะครับเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งลำทางก่อนพี่น้องครับผมครับนี่ ที่น้ำเพิ่งท่วมขึ้นมาพี่น้อง นี่อย่างบ่ครับผม พี่น้องครับครับ ปลาเริ่มขึ้นมาแลนลำทางเลยเด้พี่น้อง มีหอยมีหยังพี่น้องผมแต่ว่ายังบ่พอ ตัวยังไงน้องเนาะล่ะ พี่น้องครับหอยเชอรี่ปีนี้เนี่ย มันคักเลยพี่น้องครับผมนะ หอยแน่ปูแน่พี่น้องครับปลาเล็กปลาน้อยแล้วเนาะ อืม พี่น้องเอ้ย นะ เฮ้อ แตกอยู่สวดสวดพี่น้องครับนะ อืมพี่น้อง โอดแล้วพี่น้องครับผม เออ เอาแง่งว่าสอนมึงเด้นะพี่น้องสอนน้ำทางเนี่ยพี่น้อง บบาทละเป็นมุกโอ้พี่น้องครับผมครับนี่ พี่น้อง จับจุบจับพี่น้อง ส่วนมากปลาซิวหลายพี่น้อง โอ้ <laughs> แองสอนก็จะคักพี่น้องแลนจ้าเติมทางครับเนาะ นั่นนะ หนึ่งเรื่องนึงเนาะนี่น้ำขึ้นมาไว้ได้พี่น้อง แต่ว่าเถียงที่ทำการเขากะ เบิ่งสถานการณ์ก่อนนะครับเป็นมื้อเช้าพี่น้องครับที่ได้ สี่หอดมื้อเช้าบ่ครับหอดเอ่อ คำบ่ขึ้นเร็วกับไข่แน่ครับอยู่เด็กมือสองมือนะครับเนาะ แบบมันถ่วมขึ้นมาขอกงัวน้ำแน่พี่น้องเลย ไปพี่น้องครับครับเฮาติดตามไปอีกทีนึงได้อพี่เด้อ